ตกอยู่บนรถคันหนึ่ง มันเป็นรถซิ่งไว้เฮ้ยแถมตอนนี้มันกำลังจะซิ่งแข่งกันด้วยละ รถก็ออกตัวยกล้อเลยครับ ทีโอก็ติดมากับรถนั้น ทั้งสองคันก็แข่งกันอย่างเมามัน ไอ้ทีโอก็ถูกใจเลยสิครับ มันคิดว่ามันกำลังแข่งกับรถอีกคันอยู่ไว้ แต่แล้วมันก็ปลิวเข้าไปในเครื่องนั้นเลยครับ ออกก็ออกไม่ได้ ชิบหายแล้วล่ะทีโอ และแล้วรถคันนั้นก็โดนแซงครับ พี่คนขับก็เลยปล่อยไนตรัสเข้าเครื่องทีโอก็โดนไนตรัสนั้นเข้าไปเต็มๆเลย จนทำให้เซลล์ทั่วร่างกายของพี่แกเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหมดเลยเว้ย หัวใจก็เต้นแรงสุดขีดทีโอก็หลุดออกมาจากรถคันนั้นครับ และทีโอก็ได้สลบไป พอตื่นขึ้นมา พี่แกก็เดินกลับมาที่บ้านหลังร้อยๆนั่นเหมือนเดิม แต่จู่ๆที่ตาก็มีไฟออกมา แถมที่ท้ายก็มีไฟด้วย แม่งทีโอเหมือนรถเลยไว้ไอ้พวกทีมงานหอยทากก็มาประชุมกันอยู่ครับทีโอก็มาด้วย แต่ทีโอมันก็ดันมีเสียงวิทยุออกมา พี่แกก็ตกใจมากเลยครับ ในขณะที่ทีโอกำลังสับสนกับตัวเองอยู่นั้น จอมเหยียบหอยก็ออกมาครับ มันได้เห็นทีโอและมันจะมาเหยียบพระเอกไว้ แต่ไอเด็กโปกคนนั้นก็เหยียบไม่ได้ทีโอมันมาได้ไงวะเนี่ย มันจะมาเหยียบทีโออีกครั้ง แต่ตอนนี้ทีโอมันมีพลังซิ่งแล้วไว้ยพี่แกก็ได้อัดเด็กโปกหน้าหอยคนนั้นจนวิ่งเข้าบ้านเลยครับทีโอก็ดันพารถกระปุกลุกนั้นมาชนกับสวนไว้ทีโอก็โดนสวดยับเลยครับแชทก็มาช่วยทีโอจนทีโอและแชทโดนไล่ออกจากแก๊งทั้งคู่เลยครับแชทก็ด่าทีโออยู่ แต่แล้วไออีกาก็มาจับแชทไป พระเอกก็ซิ่งตามไปเลยครับไออีกานั้นมันก็แย่งกันพี่ทีโอก็ซิ่งไม่หยุด และพวกมันก็ได้มาหยุดบนกระโปรงรถคันหนึ่งมันก็จะแย่งหอยทากตัวนี้กันแชทกำลังจะโดนแดกแล้วครับ แต่ทีโอมาช่วยไว้ได้แถมทีโอก็โดนแดกเข้าไปซะเองทีโอก็อัดไออีกานั้นจากในท้องจนมันบินหนีไปเลยล่ะครับทีโอก็มาช่วยแชทได้